บ้านไม้สักทองคุณสราวุธและคุณรัชนกเอกอ้น โดยบริษัทเรือนไม้สักทองจำกัด ขนาดพื้นที่ 239.4 ตารางเมตร ชั้นบนพร้อมซุ้มบันไดขนาด 186.9 ตารางเมตร ชั้นล่างขนาด 52.5 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ห้องอเนกประสงค์ ออกแบบทรงหลังคาให้มีความโดดเด่นในหลากหลายมิติ โดยใช้หลังคา Shingle Roof นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งจะให้น้ำหนักเบา ทนทานความชื้นสูง เกิดรอยรั่วได้ยาก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีกับบ้านไม้ที่ถูกออกแบบไว้สำหรับจั่วเยอะขนาดนี้ถัดมาที่ซุ้มบันไดต้อนรับที่มีขนาดกว้าง 3x3 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งสามารถนั่งพักผ่อนรับลมได้สบายมากๆ ซึ่งทางบริษัทตั้งใจออกแบบให้ซุ้มบันไดมีขนาดใหญ่และ OR เดินขึ้นลงได้อย่างสะดวกไม่ต้องเบียดกัน เปรียบดั่งคนใจกว้างเพื่อต้อนรับแขกผู้มาเยือนได้อย่างสมหน้าสมตา ต้องบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นบริษัทเดียวที่ให้ซุ้มบันไดกว้างขนาดนี้เลยก็ได้ครับ นอกเหนือจากซุ้มบันไดเมื่อสักครู่แล้ว ก็มาถึงส่วนที่เป็นชานพัก ก่อนจะนำเข้าไปยังตัวบ้านที่มีขนาดกว้างถึง 3.5 คูณ 3.5 เมตร มาพร้อมกับม้านั่งเพื่อรับลม หรือนั่งพักผ่อน วางข้าวของก่อนที่จะเปิดเข้าไปยังในบ้าน เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็จะพบกับห้องโถงที่มีขนาดกว้าง พร้อมทั้งระเบียงรับลมด้านหน้า ไว้สำหรับรับลม ชมวิว มองบรรยากาศชั้นบนได้อย่างสบายตา ถัดมาในส่วนของห้องนอนสำหรับชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยกัน ซึ่งห้องนอนที่ 2 จะมีความพิเศษคือ ห้องน้ำอยู่ในตัว ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว ส่วนห้องนอนที่ 1 และ 3 ก็จะใช้ห้องน้ำส่วนกลาง พร้อมกับระเบียงรับลมชมวิวด้านข้าง ในส่วนของห้องน้ำทั้งสองห้อง จะเป็นผนังคอนกรีตปูกระเบื้องเต็มห้อง ผนังด้านนอกจะกรุด้วยไม้สักอีกหนึ่งชั้น เพื่อให้ตัวบ้านดูกลืนไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด เมื่อออกมาจากห้องนอนก็จะเจอทางเดินที่กว้างมากๆ เชื่อมกับห้องโถง จุดนี้คุณลูกค้าสามารถ built-in เป็นมินิบาร์เพิ่มเติมสำหรับวางเครื่องดื่ม หรือเป็นมุมอาหารเล็กๆ ไว้สำหรับอำนวยความสะดวกสมาชิกภายในครอบครัวได้อีกด้วย ถัดมาที่ชั้นล่างกันบ้าง ชั้นล่างจะถูกแบ่งเป็น 2 ห้องน้ำ 3 ห้องอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถเป็นห้องผู้สูงอายุ ห้องรับแขก ห้องฟิตเนส หรือใช้ตามวัตถุประสงค์ของคุณลูกค้าได้เลยครับ โซนหน้าบ้านของชั้นล่าง จะปูกระเบื้องพร้อมลายฉลุระเบียง เพื่อให้เป็นสัดส่วนที่สวยงาม บ้านหลังนี้ยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือ มีกันสาดรอบตัวบ้าน ซึ่งเมื่อฝนตกกันสาดตัวนี้จะมีประโยชน์มากๆ สามารถป้องกันฝนได้เป็นอย่างดีทำให้การใช้งานในส่วนของชั้นล่าง ไม่เป็นอุปสรรคในเวลาที่ฝนตกอีกด้วย ราคาค่าตัวอยู่ที่ 7,600,000 บาท พร้อมงานฐานราก ระบบสุขาภิบาล และระบบไฟฟ้า มีการรับประกันผลงานหลังจากการขายถึง 2 ปีเต็ม นอกจากนี้ลูกค้าท่านใดอยากจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้เข้ากับการใช้งาน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบได้ หรือจะออกแบบให้เข้ากับงบประมาณ หรือความต้องการของคุณลูกค้าก็สามารถทำได้อีกเช่นกัน สามารถติดตามผลงานการอัปเดตผลงานอื่น ๆ หรือสอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook บริษัทเรือนไม้สักทองจำกัด หรือเว็บไซต์เรือนไม้สักทอง .co.th เบอร์ติดต่อ 065-542-4454 098-542-4464